โจทย์ในรอบแรก พวกคุณจะต้องสร้างสรรค์อาหารไทยด้วยวัตถุดิบนี้ครับ
นั่นตัวจริงเหรอ
โอ้โหแม่เจ้า หมูป่าตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้ my god
หมูป่าทั้งตัวครับ หมูป่ามีความยากมากกว่าหมูทั่วไป มีทั้งความเหนียวกลิ่นสาบ รวมถึงจะต้องใช้เทคนิคในการจัดการ
และอีกหนึ่งวัตถุดิบที่พวกคุณจะต้องใช้ร่วมกับหมูป่า นั่นก็คือสามเกลอ พวกคุณคงรู้อยู่แล้วว่าสามเกลอเป็นวัตถุดิบพื้นฐานคู่ครัวไทยมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ปัจจุบันก็ยังเป็นสิ่งที่ครัวไทยขาดไม่ได้ พวกคุณจะต้องใช้หมูป่าและสามเกลอทำอาหารไทยที่พิเศษที่สุดเพื่อช่วงชิงแบล็กแจ็คเก็ต และบททดสอบในรอบนี้ก็คืออาหารไทยค่ะ
ซึ่งวัตถุดิบหลักนะคะ วันนี้ที่ได้ไปคือหมูป่าค่ะ หมูป่าเนี่ยมีความยากตรงที่เนื้อเขาจะค่อนข้างเหนียวค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นสาบ อาจจะต้องใช้สมุนไพรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสามเกลอมากลบกลิ่นเขา หรือว่ามีการหมักทำให้เขาได้นุ่มขึ้นนะคะ ซึ่งเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งค่ะของหมูป่าคือหนังเขาเนี่ยจะมีความหนึบ ซึ่งจะสร้าง texture ให้กับการรับประทานได้อย่างดีเลยค่ะ
และวันนี้เนี่ยเขาจะต้องนำหมูป่ามาสร้างสรรค์ร่วมกับสามเกลอ เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าสามเกลอเนี่ยเป็นวัตถุดิบดั้งเดิมของครัวไทย เหมาะกับการทำอาหารหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นหมักผัดต้มแกง วันนี้เราเตรียมสามเกลอพร้อมใช้ ซึ่งมีกลิ่นหอม สะดวกใช้ง่ายแล้วก็ถึงเครื่อง ไม่ต้องเสียเวลาโขลกกระเทียมพริกไทยและรากผักชีเอง หากใช้ไม่หมดก็ยังง่ายต่อการจัดเก็บนะคะทำให้พวกเขาทำงานได้ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ
Haley Konya, H group.